คืนก่อนกลับ มื้ออื่นก็กลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากย่างข้างนอกออกมา แล้วนะ ไปย่างข้างนอกมา พอจะเสร็จนะคะ เมื่อย ย่างเล่น กินลมชมวิวคลายเครียด เจ็บท้องหน่อยนึง เพราะว่ามื้อนี้คิดหลายอยู่นะคะ คิดเรื่องตัวเองนั่นแหละ เรื่องผ่าตัด เรื่องนั้นเรื่องนี้ สมองก็เลย
ม่วนนำกัน บ่พาจบพ่อใหญ่แทรกลืม
โหยว่าบ่คิดบ่คิดมันก็อดบ่ได้นะพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด นั่งคุยกัน ก็หมดแล้ว หมดแนวสิคุย หมดแนวสิคุยกับพ่อใหญ่ก็หาหนังสืออ่าน บางหันก็เปิดโทรทัศน์อยู่นะคะ โทรทัศน์รุ่นเก่าแต่ใช้ได้นะคะ พากันเปิดเบิ่งนะ โอ้ย เบิ่งหยังปวดหัว ก็เลยพากันอยู่แบบเงียบๆ อยู่ไผอยู่มัน พ่อใหญ่ก็อ่านหนังสือ ข้าวก็กินบ่ได้หลาย มื้อนี้กินได้แค่ครึ่งเดียวนะ อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้ก่อน ถ้าดึกลุกขึ้นมาหิวก็กิน ถ้าบ่กินก็มื้ออื่นก็จะเก็บ เททิ้งนะคะ เฮ็ดอันใหม่กิน เพราะเจ็บท้องแฮงมื้อนี้ พี่น้อยก็นั่งเช็คคลิป อันใดเป็นอันใด แล้วก็สิได้เตรียมโหลดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ พอไปถึงบ้าน ถึงบ้านอาจจะยังบ่ได้โหลด แต่อาจจะโหลดให้เป็นบางอย่าง ถ้ามันเน็ตพอนะคะ เพราะว่าเน็ตมันยังน้อยอยู่นะคะ วันอังคารน่าจะหอบไปโหลดโรงเรียนนะคะ อันนี้แม่ใหญ่เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เคลียร์ไว้หมดแล้วนะคะ ว่าสิโหลดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เช็คไว้แล้วก็เขียนไว้ใต้คลิปไปแล้วเรียบร้อย อันใดสิโหลดก่อน อันใดสิโหลดหลังนะคะ เฮ็ดไว้เป็นหมวดหมู่ไว้แล้วเรียบร้อย ก็นี่แหละ มันจั่งว่าล่ะ ยามเวลามีความสุขนี่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ เวลาไล่ดากไล่ก้นไวๆได้พี่น้อง เห็นบ่ล่ะ คันอยู่นั่งอยู่บ้านซื่อๆ คือจั่งมันเหิงเหิง เคลียร์ตู้เคลียร์หยังแล้วนี่ก็มีข้าวกับข้าวเหลือ ลาบนั่นแหละ ลาบปลานั่นแหละ แต่ว่าคันบ่กินก็จั่งเททิ้งมื้ออื่นนะคะ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าแม่น้อยกินข้าวได้น้อยเดียวมื้อนี้ ข้างนอกก็แนมบ่เห็นแล้วล่ะ เพราะว่ามันมืดนะ แม่ใหญ่น้อยย่างอยู่ริมน้ำตกหน้าที่พักมา ของกินในตู้ก็เริ่มร่อยหรอ มื้ออื่นก็สิพอดีนะคะ มื้ออื่นก็สิมีเนื้อกวางน้อยหน่อยหนึ่ง หมูหมักไว้หน่อยหนึ่ง ก็สิทอดห่อข้าว พ่อใหญ่ก็สิทอดฮอทดอกให้ลาวใส่กล่องไป แล้วก็ไปนั่งกินกาแฟข้างทาง ก็ให้ลาวกินกับฮอทดอกขนมปังนะคะ ในนี้ก็สิเป็นเนื้อกวางที่แม่น้อยซื้อไว้นะคะ เดี๋ยวก็เอากลับบ้าน แล้วก็สิไปแวะซื้ออยู่ข้างทางอีก ไปแวะซื้ออยู่เมืองหนึ่ง เหมือนเมืองนี้ เพราะเมืองนี้ไปซื้อแล้วมันแพงแฮงพี่น้อง บ่ไหวค่ะ แพงอีหลีนะคะ ราคาต่างกันหลาย นึกว่าเมืองมันแล้วมันสิถูกบ่แม่นนะคะ ของชาวเขานะคะ ของคนเผ่าพื้นเมืองของสวีเดนนะคะ เขาเอิ้นเซามัน คนพื้นเมืองชาวเขาของประเทศสวีเดนเลยนะคะ ของที่ระลึกอิหยังก็หลาย แต่ว่าเขาไปถ่ายบ้านเขาบ่ได้ เขาบ่ให้ถ่ายนะคะ ขอถ่ายแล้วบ่ให้ถ่าย น้อยก็เลยซื้อแค่เนื้อกวางบดมาครึ่งโล เดี๋ยวเนื้อกวางที่ว่าเป็นชิ้นๆที่แม่น้อยกินนี่ก็สิไปซื้อหม้องเก่าที่ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่เดินทางขึ้นมานะคะ ก็บ่มีหยังสิให้เบิ่งนะคะ ตรงนี้เราก็เตรียมพร้อมเนาะค่ะ เตรียมเก็บกับ เตาย่าง เตาย่างมาก็บ่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าแม่น้อยใส่กระทะใส่เครื่องปรุงของเขาไปเลย ขี้คร้านล้าง เมื่อย นี่ก็ซักผ้าตากผ้านะคะ ซัก แม่น้อยสิเป็นคนที่ถ้ามาเที่ยวนี่อาบน้ำไปนำซักไปนำนะคะ อาบน้ำปุ๊บซักเลย แล้วก็ซักมือนะคะ แล้วมาอบตู้ผ้า นี่เห็นบ่ เขามีให้ใส่ เราก็ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ก็สินอนพักผ่อนแล้วล่ะค่ะ พักผ่อนแล้วก็มื้ออื่นก็จะเดินทาง สรุปกันแล้วว่าคงสิบ่ไปทาง บ่ไปอีกทางดอก คงสิกลับทางเดิม เพราะว่าเบิ่งแล้วมันก็มีค่าเท่ากัน ไปมันก็มีป่าคือกัน ก็สิกลับทางเดิมนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็สิแวะกินข้าวเป็นระยะระยะ นอนหลับฝันดีนะคะ ด้วยรักจากใจรักนะ จุ๊บจุ๊บ